สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแกะอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่สิบเก้านั่นเองนะคะ ฤดูกาลเรื่องที่สี่ เรื่องฤดูหนาวนะคะ หน่วยที่สิบเก้าฤดูกาลเรื่องที่สี่ฤดูหนาวนะคะ เด็กๆดูไหมคะว่าฤดูฤดูหนาวเป็นอย่างไร หนาวใช่ไหมคะ ทำให้เราหนาวนะคะ ฤดูหนาวก็จะมีลมเย็นๆมาใช่ไหมคะ ฤดูหนาวนะคะ เป็นฤดูที่มีอากาศหนาวที่สุดนะคะของปี จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อ่าต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ เครื่องแต่งกายในฤดูหนาวกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกนะคะก็คือ คืออะไรคะลูกอ่าสิ่งแรกก็คือเสื้อกันหนาวใช่ไหมคะ เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวนะคะอ่าเอาไว้ใส่เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ต่อไปค่ะ กางเกงขายาวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หมวกนะคะอ่าหมวกนะคะ ถุงมือ ถุงเท้า และต่อไปอะไรคะ ผ้าพันคอนั่นเองนะคะอ่าเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวแบบนี้นะคะ จะให้เราสวมใส่นะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นและไม่หนาวใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะ คุณครูมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะอ่าเราไปดูภาพแรกกันเลยนะคะอ่าภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ อ่ารูปชะนีนะคะอ่าทีนี้เรามาสะกดกันดีกว่าค่ะว่าคำว่าชะนีจะอ่านว่าอย่างไรนะคะ ชะนีนะคะชออะชะนออีนีชะนีอ่าเรามาดูรูปต่อไปค่ะ อ่ารูปต่อไปรูปอะไรคะอ่ารูปอีกาใช่ไหมคะเรามาสะกดกันดีกว่าว่าอีกาอ่านว่าอย่างไรนะคะออีอี กอากา อีกาใช่ไหมคะคำแรกก็จะอ่านว่าชะนี คำที่สองจะอ่านว่าอีกานะคะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่ารูปเด็กกำลังยืนทาสีใช่ไหมคะอ่าเรามาสะกดคำว่าทาสีซิว่ามีอะไรบ้างเอ่ยอ่าคำว่าทาสีก็จะมี หรือว่าอ่านว่านะคะทออาทาสออีสี ทาสีนะคะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ อ่าฝาชีนั่นเองนะคะ เรามาสะกดกันดีกว่าว่าฝาชีจะอ่าน อย่างไรนะคะฝออาฝา ชออีชี ฝาชีนั่นเองนะคะ คำแรกอะไรคะทาสีคำที่สองฝาชีนะคะอ่าต่อไปนะคะคุณครูมีมีการลบเลขมาฝากเด็กๆด้วยนะคะอ่าเรามาดูซิว่า เราจะลบเลขยังไงนะคะทีนี้เรามาช่วยกันกับคุณครูแก่นะคะนับหมวกซิว่ามีเท่าไหร่นะคะอ่าจำนวนหมวกมีเท่าไหร่เอ่ยเรามานับพร้อมๆกันนะคะ นับกันเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่า เด็กๆนับหมวกมีทั้งหมดกี่ใบคะ อ่าสิบห้าใบใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขสิบห้าลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกนะคะสิบห้าก็มีเลขหนึ่งกับเลขห้านะคะทีนี้ เรามาลบออกนะคะเราจะเอามาลบออกห้านั่นเองนะคะเราก็นับหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ลบออกห้านะคะ ทีนี้เด็กก็เขียนเลขห้าลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่สองนะคะเลขห้า ต่อไปเรามาดูซิว่าเราจะลบ กันได้เท่าไหร่ อ่าสิบห้าลบออกห้าเหลือเท่าไหร่คะ อ่าเด็กๆก็ลองไปนับหมวกที่เหลือซิว่าหมวกที่เหลือเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสิบใช่ไหมคะอ่าเหลือสิบนะคะสิบห้าลบออกห้าก็จะเหลือสิบนะคะเด็กๆก็เขียนเลขสิบลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่สามนะคะเลขสิบก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะคะ อ่าต่อไปค่ะเรามาลบเลขอีกนะคะอ่า อันนี้รูปอะไรคะ รูปผ้าพันคอใช่ไหมคะ อ่าอันนี้รูปผ้าพันคอ อ่าทีนี้เรามานับนะคะว่า ผ้าพันคอจะมีทั้งหมดกี่อันนะคะอ่าเรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่า เด็กๆนับได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะลูก อ่า ได้ยี่สิบสองใช่ไหมคะ อ่า ได้ยี่สิบสอง เราก็เขียนเลขสองสองตัวลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกนะคะ อ่า ยี่สิบสองจะมีสองเลขสองสองตัวนะคะ ทีนี้ เราจะลบออกเท่าไหร่คะ เราจะลบออกสองนะคะ อ่า ก็นับหนึ่ง สอง อ่า แล้วก็เขียนเลขสองลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่สองนะคะ อ่า เพราะว่าเราลบออกสองอันนะคะ ทีนี้ เรามาดูค่ะว่า จำนวนเลขยี่สิบสองมาลบออกสองจะเหลือผ้าพันคอ กี่อันคะ เด็กๆก็ไปนับจำนวนผ้าพันคอส่วนที่เหลือนะคะว่าจะเหลือกี่อัน เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ อ่า ยี่สิบถูกต้องนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขยี่สิบนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่สามนะคะ เลขสองกับเลขศูนย์แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาทำใบงานนะคะ ใบงานชุดบันทึกร่องรอยหน้าสามสิบแปดนะคะ อ่า เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยกันนับจำนวนสิ่งของที่ใช้ในฤดูหนาวและหาผลลัพธ์จากการลบเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้เด็กมาดูนะคะ มานับจำนวนนะคะ แล้วก็หาผลลัพธ์จากการลบ จะนับจำนวนทั้งหมดแล้วก็นำจำนวนที่เขากำหนดให้หรือว่าที่เขากากบาทออกนะคะ มาลบเหมือนที่คุณครูแกะพาเด็กๆลบเลขในหน้าถัด ถัดก่อนถัดมาก่อนหน้านี้นะคะอ่า เด็กๆก็มานับนะคะอ่าข้อหนึ่งนะคะอ่าข้อหนึ่งเขาบอกว่า อ่าคุณครูเตรียมหมวกให้เด็กหญิงและเด็กชายสิบห้าใบนะคะแบ่งให้เด็กหญิงห้าใบนะคะ ครูเหลือหมวกให้เด็กชายกี่ใบ อ่าเด็กๆก็นับจำนวนนะลูกนับจำนวนเขากำหนดมาให้แล้วสิบห้าใบ มีหมวกทั้งหมดสิบห้าใบทีนี้แบ่งให้เด็กหญิงห้าใบเราก็ลบออกห้าใบใช่ไหมคะอ่าเราก็เขียนเลขสิบห้านะคะจำนวนหมวกทั้งหมดก็ทั้งหมดสิบห้าใบใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลขสิบห้าลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกอย่างนี้นะคะแล้วก็ แบ่งให้เด็กหญิงไปห้าใบเด็กๆก็ลบออกห้าใบนะคะก็กากบาทออกห้าใบแล้วก็เขียนตัวเลขห้าลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่สองนะคะทีนี้ เราก็นำเลขสิบห้ากับเลขห้ามาลบกันนะคะว่าเหลือเท่าไหร่นะคะเด็กๆก็มา นับจำนวนหมวกที่เหลือนะคะว่าเหลือกี่ใบนะคะอ่าเด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ ได้สิบใบใช่ไหมคะถูกต้องนะคะได้สิบนะคะสิบห้าลบออกห้าก็จะเหลือสิบเด็กๆก็เขียนเลขสิบนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมที่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะเลขสิบก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อ่าข้อสองนะคะอ่าข้อสองจะเป็นผ้าพันคอนะคะอ่าผ้าพันคอ อ่าแม่บอกว่าแม่ถักผ้าพันคอยี่สิบสองผืน อ่าขายไปแล้วสองผืนแม่เหลือผ้าพันคอกี่ผืนอ่าเขาบอกมาแล้วนะคะว่าผ้าพันคอ มีทั้งหมดที่แม่ถักมานะคะมียี่สิบสองผืนเด็กๆก็เขียนเลขสองสองตัวลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกแบบนี้นะคะอ่าทีนี้แม่ขายไปสองผืนเด็กๆก็ลบออกสองผืนนะคะอ่าเด็กๆทีนี้เด็กๆก็เขียนเลขสองลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องถัดกันมานะคะทีนี้เด็กก็เอาเลขยี่สิบสองนะคะมาลบออกสอง เหลือเท่าไหร่เด็กๆก็ไปนับจำนวนผ้าพันคอที่เหลือนะคะว่าเหลือกี่ผืน อ่าเด็กๆนับช่วยกันค่ะ อ่าได้เท่าไหร่คะ อ่ายี่สิบสองลบออกสองก็จะเหลือยี่สิบใช่ไหมคะอ่าถูกต้องนะคะเด็กๆก็เขียนเลขยี่สิบลงไปในช่องที่มีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะคะอ่าเลขยี่สิบก็จะมีเลขสองกับเลขศูนย์อ่าต่อไปค่ะข้อที่สาม อ่าเขาบอกว่าแม่ซื้อเสื้อกันหนาวสามสิบแปดตัว แบ่งให้น้องโบหกตัว แม่เหลือเสื้อกันหนาวกี่ตัวอ่าเขาบอกแล้วนะคะว่าแม่ซื้อเสื้อกันหนาวทั้งหมดสามสิบแปดตัวเด็กๆก็เขียนเลขสามกับเลขแปดลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกนะคะ แบบนี้นะคะทีนี้ แม่แบ่งให้น้องโบไปกี่ตัวคะหกตัวนะคะเด็กๆก็เขียนเลขหกลงในช่องที่สองนะคะอ่าเลขแปดนะคะเลขแปด หกหรือแปดอ๋อขออภัยค่ะเป็นเลขหกนะคะลูกอ่าเป็นเลขหกนะคะไม่ใช่เลขแปดข้อสามแม่แบ่งให้น้องโบไปหกตัวนะคะอ่า ไม่ใช่เลขแปดนะคะเด็กๆต้องเขียนเลขหกนะคะอ่าคุณครูแกอาจจะทำผิดนะคะอ่าทีนี้แม่จะเหลือเสื้อกันหนาวกี่ตัวเด็กๆก็เอาสามสิบแปดลบ ลบกับเลขหกนะคะสามสิบแปดลบหกเหลือเท่าไหร่เด็กๆก็ไปนับจำนวนเสื้อกันหนาวที่เหลือนะคะที่เราไม่ลบออกนะคะเด็กๆก็นับดูนะคะว่าเหลือเท่าไหร่ สามสิบแปดลบออกหกก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามสิบสองนะคะอ่าจะเหลืออยู่สามสิบสองตัวนะคะ อ่าข้อที่สามคุณครูแกอาจจะใส่เลขผิดนะคะอ่าขอโทษด้วยนะคะ อ่าต่อไปค่ะใบงานต่อไปนะคะ อ่าใบงานชุดบันทึกร่องรอยเหมือนกันค่ะหน้าถัดกันมานะคะหน้าสามสิบแปด อ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆนำตัวเลขเลขอะไรคะเลขหนึ่งถึงเลขสี่นะคะในภาพมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมในผังไล่เลียงนะคะ เพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์การทำกิจกรรมในฤดูหนาวของน้องก้องนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมาดูนะคะมาดูภาพนะคะจะมีทั้งหมดอยู่สี่ภาพใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้เด็กเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสี่นะคะเรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์ การทำกิจกรรมในฤดูหนาวของน้องก้องนะคะทีนี้เด็กมาดูนะคะ ภาพไหนจะเป็นภาพที่หนึ่งคะ อ่าภาพไหนคะ เรียงลำดับนะคะไม่ใช่เรียงตามที่เขากำหนดให้มานะคะเขาให้ได้เรียงลำดับ เหตุการณ์การทำกิจกรรมในฤดูหนาวฤดูหนาวของน้องก้องนะคะอ่าภาพแรกก็จะเป็นภาพที่สี่ใช่ไหมคะเลขหมายเลขสี่ใช่ไหมคะอ่าหมายเลขสี่จะเป็นภาพแรกที่น้องก้อง ต้องอะไรคะอ่าต้องเตรียมตัวนะคะจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะน้องก้องก็จะใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะอ่าใส่เสื้อกันหนาวทีนี้เด็กก็เอาเลขสี่นะคะมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่งนะคะอ่าอันนี้ก็คือภาพแรกนะคะอ่าน้องก้องเตรียมตัวออกไปเล่น กับเพื่อนข้างนอกใช่ไหมคะอ่าไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะอ่าต้องใส่เสื้อกันหนาวก่อนนะคะเพราะว่ามันหนาวใช่ไหมคะอากาศหนาว อ่าทีนี้ ภาพที่สอง เป็นภาพหมายเลขอะไรคะ หมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่าน้องก้องใส่เสื้อกันหนาวเสร็จแล้ว เตรียมว่าวใช่ไหมคะอ่าว่าวอ่าทีนี้ไปหาเพื่อนใช่ไหมคะอ่าไปต้องไปหาเพื่อนที่บ้านก่อนใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็เอาหมายเลขหนึ่งภาพที่หนึ่งมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมช่องที่สองนะคะ อ่าทีนี้ อ่าภาพที่สามจะเป็นหมายเลขอะไรคะ ภาพที่สาม จะเป็นหมายเลขสามใช่ไหมคะเด็กๆก็เอาหมายเลขสามมาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเพราะว่าภาพที่สามคือน้องก้องไป กับเพื่อนแล้วค่ะไปเล่นกับเพื่อนในสนามแล้วใช่ไหมคะอ่าเพื่อที่จะเล่นว่าวใช่ไหมคะอ่า ภาพสุดท้ายดูไม่ยากค่ะเหลือภาพเดียวเด็กๆก็เอาหมายเลขสองลงมาเติมลงเลยค่ะ มาเติมในช่องสี่เหลี่ยมช่องสุดท้ายเลย อ่า ใบงานต่อไปนะคะ ใบงานต่อไปค่ะเป็นใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าหกสิบสามนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีน้องโบ และครอบครัวนะคะอ่าเขาไปเที่ยวชมความสวยงามของทุ่งดอกไม้ ในฤดูหนาวนะคะอ่า ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ อ่าในฤดูหนาวนะคะให้เด็กๆระบายสีนะลูกระบายสีน้ำให้สวยงามนะคะอ่าใบงานใบนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะเด็กๆต้องเอาสีไประบายภาพต้นไม้ภูเขาและก็ดอกไม้นะคะ เพราะว่าภาพนี้จะเป็นภาพ สวนดอกไม้ใช่ไหมคะสวนดอกไม้ฤดูหนาว เด็กๆเอาสีมาระบายให้สวยงามนะคะอ่า ใบงานใบนี้คุณครูแกฝากให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะอ่า ใบงานต่อไปค่ะใบงานใบนี้เป็นใบงานชุดเสริมทักษะหน้าสามสิบหกนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพ สิ่งต่างๆนะคะที่เกิดขึ้น ในฤดูหนาวนะคะอ่าแล้วก็ อ่านออกเสียง สระอีนะคะอ่าอ่านคำออกเสียงสระอีนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมาดูนะคะภาพแรก เป็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะลูก ภาพเด็กกำลังทาสีบ้านใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เด็กๆก็โยงภาพเด็กกำลังทาสีมาหาคำว่าทาสีนะคะทออาทาสออีสีใช่ไหมคะอ่าอยู่ตรงไหนคะเด็กๆโยงมาเลยค่ะโยงภาพเด็กๆกำลังทาสีมาหาคำว่าทาสีนะคะอ่าโยงเส้นมาแบบนี้นะคะ อ่าภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองรูปอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย รูปอะไรคะ รูปชะนีใช่ไหมคะอ่าชออาชะ นออีนี ชะนีนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นรูปชะนีมาหาคำว่าชะนีนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ภาพที่สามนะคะ ภาพที่สาม ภาพอะไรคะ ภาพฝาชีใช่ไหมคะอ่า ฝาชีเด็กๆก็โยงเส้นไปหาคำว่าฝาชีนะคะฝออาฝาชออีชีนะคะ นี่โยงแบบนี้นะคะอ่าต่อไปค่ะภาพสุดท้ายภาพอะไรคะ อีกาใช่ไหมคะอ่าอีกาตัวดำๆใช่ไหมคะที่บินอยู่บนท้องฟ้า อ่าเด็กๆก็โยงรูปอีกาไปหาคำว่า อีกานะคะออีอีกออากาโยงไปหากันแบบนี้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรม มาให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ อ่าเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆต้องใส่เสื้อกันหนาวนะลูกอ่าใส่หมวก ใส่ถุงมือถุงเท้านะคะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย